ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พนัสประชดกกตนะครับสงสัยใช้มาตรา 390 นะครับจัดการผู้รณรงค์ให้ออกมาลงสมัครสวนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของการที่ลงมาสมัครสวระเบียบของกกตที่ออกมาบอกได้เลยครับว่าประชาชนนะครับหลายๆคนก็ข้องใจประชาชนก็สงสัยและหลายๆคนก็ตั้งคำถามในระเบียบของกกตว่าทำอย่างตรงไปตรงมาหรือเปล่าทำเพื่อเอื้อประโยชน์ใครหรือเปล่าหรือทำเพื่อประเทศชาติจริงๆหรือเปล่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้อันนี้คือข้อดีและอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรครับก็คือว่าวันนี้นะครับเราไม่ได้อยู่ในยุคเดิมๆเราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลอยู่ในยุคของโลกออนไลน์อยู่ในยุคของข้อมูลข่าวสารซึ่งแน่นอนครับการที่เราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารและประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารทำให้เราได้เห็นข้อพิรุธเห็นข้อสังเกตและเห็นว่าองค์กรอิสระบางองค์กรเนี่ยทำงานไม่ได้ตรงไปตรงมาไม่ได้โปร่งใสไม่ได้ชัดเจนหรือเปล่านะประชาชนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์และวิเคราะห์ในเรื่องนี้ลองคิดดูนะครับว่าวันนี้ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในยุคของโลกโซเชียลไม่ได้อยู่ในยุคของโลกข่าวสารป่านนี้นะครับเรื่องของเงื่อนไขตรงนี้นะครับก็คงจะกกต.ก็จะคงจะออกนะครับระเบียบอะไรออกมานะครับแล้วเสร็จแล้วก็อุบอิบอุบอิบกันไปสุดท้ายแล้วเราก็จะได้นะครับสวที่มาจากการนะครับล็อกเอาไว้หรือเปล่ามาจากสวที่ต้องการให้มาเป็นพวกเดียวกันตัวเองหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในเรื่องของการเลือกสวเราต้องได้สวที่ยึดโยงกับประชาชนสวที่ประชาชนเป็นที่ยอมรับแต่วันนี้สวชุดนี้นะครับจะเป็นสวที่ยึดโยงกับประชาชนเป็นสวที่ประชาชนยอมรับหรือสุดท้ายเราจะได้สวแบบรากตั้งแบบคนที่นะครับบล็อกกันเอามาแล้วหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆวันนี้กกต.นะครับสิ่งที่กกต.ทำเนี่ยมันไม่ชัดเจนมันไม่ตรงไปตรงมาและมันไม่สมเหตุสมผลนะครับมันไม่มีใครที่ไหนเขาทำกันเพราะอะไรทำไมกกต.ถึงทำแบบนี้นะครับล่าสุดคุณพนัสนะครับประชดกกต.สงสัยใช้มาตรา 309 จัดการผู้รณรงค์ให้ออกมาลงสมัครสวนะครับ2นะครับพฤษภาคม 2567 นายพนัสนะครับทัศนียานนท์อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะผู้ประสงค์จะลงสมัครนะครับสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวโพสต์เฟซบุ๊กสั้นๆว่ามีคนถามว่าที่กกต.บอกว่าจะดำเนินคดีกับผู้ที่รณรงค์ให้ประชาชนนะครับออกมาลงสมัครสวเข้าข่ายเป็นความผิดอะไรหรือไม่คำตอบที่น่าจะผิดคือความผิดฐานนี้ มาตรา 309 ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดๆไม่กระทำการใดๆหรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายแก่ชีวิตร่างกายเสรีภาพ ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั้น หรือนะครับของผู้อื่นนะครับก็เอาแบบสั้นๆเข้าใจความนะครับว่าวันนี้การที่นะครับบอกว่านะครับจะดำเนินคดีกับผู้ที่รณรงค์ให้ประชาชนไปลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเข้าข่ายผิดอะไรหรือเปล่านะครับคำว่าเข้าข่ายผิดอะไรหรือเปล่าก็คงจะเป็นมาตราเดียวคือมาตรา 39เนี่ยผู้ใดข่มขืนใจแต่ถามว่าวันนี้การที่หลายๆคนออกมารณรงค์ผมเองก็ออกมาบอกนะครับออกมาพูดว่าเฮ้ยวันนี้นะอยากให้ทุกคนไปสมัครเป็นสวเพราะดูแล้วนะครับว่าถ้าวันนี้นะครับคนไม่ตื่นตัวเรื่องของการสมัครสวคนไม่สนใจเรื่องการสมัครสวสุดท้ายแล้วเราก็จะได้สวแบบไหนครับสวแบบคราวที่แล้วสวแบบห่วยๆสวไม่มีประสิทธิภาพสวที่ได้รับนะครับเลือกนะครับกับพวกเดียวกันเองสวไม่ได้คิดจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติสวไม่ได้คิดทำประโยชน์ให้กับประชาชนเข้ามานั่งหายใจทิ้งแล้วต้องจ่ายเงินเดือนเราไม่อยากได้สวแบบนั้น นะจึงรณรงค์ให้ทุกคนที่มีคุณสมบัตินะลงไปสมัครสวกันเยอะๆเพราะสวอันนี้คือสว 2,500 คุณจะเลือกสวได้คุณต้องไปเสียเงิน 2,500 เพื่อจะเข้าไปเลือกสวผมจึงเรียกสวสว 2,500 นะเพราะวันนี้ลองคิดดูนะครับถ้าเกิดประชาชนไม่สนใจและไม่เข้าไปสมัครกันเยอะๆไปสมัครกันมากๆสุดท้ายแล้วสวนะครับรากตั้งก็จะเข้าไปอีกเหมือนเดิมสุดท้ายแล้วเราจะได้สวที่ห่วยสวที่ไม่เป็นประสิทธิภาพสวที่บอกได้เลยครับว่านะครับ มีค่าน้อยฝ่าสุนัขตัวหนึ่งเข้ามาในสภาเพื่ออะไรครับวันนี้ประชาชนต้องช่วยกันเพื่ออะไรครับเพื่อไปสกัดนะครับการที่จะทำการลากตั้งสวห่วยๆเข้ามาในครั้งในสภาสวที่มีค่าน้อยฝ่าสุนัขตัวหนึ่งเข้ามาในสภาอย่าให้เข้ามาได้ครับประชาชนทุกคนต้องช่วยกันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ